สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกๆคนครับทิดก๋วยจะพามาช่วยทำคลอดให้แม่วัวตัวนี้นะครับ พอดีลูกวัวเขาออกผิดท่านะครับผิดท่าแบบไหนครับ ออกมาเป็นท่าซุปเปอร์แมนนะพี่น้องรู้จักท่าซุปเปอร์แมนนะครับ แบบนี้นะครับขาหน้า ขาหนึ่งขาหน้าข้างหนึ่งก็หัวออกนะครับแต่ขาอีกข้างไปทางหลังแบบนี้นะครับ วิธีการช่วยแล้วพี่น้องครับ จะต้องดันหัวลูกวัวที่โผล่ออกมาก็ขาออกมานะครับ ดันเข้าไปกับพื้นนะครับ ดันเข้าไปกับพื้น เลี้ยวหาขาอีกข้างหนึ่งนะครับ ให้ออกมาพร้อมกันนะครับสองขานะพี่น้อง วิธีการ คือครับ ต้องดันเข้าไปได้พี่น้องครับ ดันเข้าไปข้างในก่อนนะครับ ออกขาซุปเปอร์แมนนะครับ มีแค่หัวกับขาหน้าพี่น้อง ตัวใหญ่พร้อมครับ ต้อง เดี๋ยวครับ นี่ครับพี่น้อง ออกขากับหัวข้างเดียวครับ เห็นแล้วครับ เห็นแล้ว เดี๋ยว ดึงขึ้นมาก่อน จกหาขาอีกข้างหนึ่งเด้อครับพี่น้องเนี่ย เห็นแล้วครับ เห็นแล้ว ยากนิดนึงพี่น้องยากนิดนึงครับ ถ้ามีชำนาญนี่ต้องเรียกคนมาช่วยนะครับ ทิดก๋วยทำบ่อยแล้วพี่น้อง อึ๊บขึ้นมาแล้ว อึ๊บได้แล้ว ได้แล้วครับ เดี๋ยวเชือกเขาไปมัด หมดแรง เดี๋ยว เนี่ย อันนี้ยังบอบอครับยังถือว่าโอเคอยู่ ออกท่าซุปเปอร์แมนทิดก๋วยเรียกว่าท่าซุปเปอร์แมนเลยพี่น้องครับ บางทีเอาแค่หางออกก็มีนะครับเอาขาหลังไม่ใช่เอาขาหลังออกเลยพี่น้องเอาทั้งหลังออก แต่ว่าเอาหางออกเจอมาแล้วเด้อครับ นี่ครับได้แล้ว ทำการช่วยทีนี้พี่น้องเอ้ย วิธีการมัดทิดก๋วยจะมัดบริเวณนี้นะครับนี่พี่น้อง บริเวณเลยบริเวณอุ้งเล็บนะครับแต่บางฟาร์มเขาก็มัดตรงข้อขานะครับแล้วแต่นะพี่น้องนะครับ แล้วแต่หัวหน้าเขาบอกเขาเรียนมานะครับ มาแล้วพี่น้องขาโผล่แล้วครับ ดึงเชือกให้ตึงนะครับ กดเล็กตัวนี้ลงเพื่อดึงลูกวัวออกมาต้องกดตามจังหวะ แม่วัวเบ่งนะครับไม่ใช่ดึงเอาดึงเอากดเอากดเอาเด้อครับ ดึงเชือกให้ตึงก่อนพี่น้อง เชือกรุด ไม่เป็นไรครับมัดใหม่ ดึงเชือกให้ตึงนะครับ รอจังหวะแม่เบ่งค่อยกดนะครับ เบ่งแล้วครับ กดนั่น ออกแล้วนิดนึงครับ เฮ้ย นี่แหละครับ แม่วัวเบ่งนานเจ็บพี่น้องครับ เดี๋ยวช่วยมันครับ ไม่ต้องตกใจนะครับพี่น้อง เสร็จครับ ออกแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวทิดก๋วยจะพามาดู นี่ครับ มาดูบริเวณที่ทิดก๋วยมัดเชือกดึงนะพี่น้อง นี่ครับ ทิดก๋วย หมอแนะนำให้มัดตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะ ทิดก๋วยก็จะมัดตรงนี้เนาะครับ ดูพี่น้อง บางคนเขาก็มัดตรงนี้เนาะครับ นี่ มัดตรงนี้แล้วก็ดึงเนาะ ทิดก๋วยจะมัดตรงนี้ เดี๋ยวดูเพศพี่น้อง เพศผู้ครับ โอ้ย เหนื่อยเลยพี่น้องครับ นี่นะครับ ออกท่าซุปเปอร์แมนต้องทำแบบนี้เลยนะครับ พี่น้องเด้อ ทิดก๋วยแนะนำ โอ้ย หอบพี่น้องครับ แค่นี้ก่อนเด้อครับ โอเคครับ พี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ทิดก๋วยก็ขอไปแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีพี่น้องทุกๆคน หอบเลยพี่น้องเลย สวัสดีครับ